ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ วัณณุปตชาดก ชาดกได้ว่าด้วยเรื่อง ขุดบ่อน้ำกลางทะเลทราย เรื่องนี้ก็มีว่า มีพ่อค้า ที่ค้าขาย ในทางเกวียน การไปค้าขายแต่ละครั้งก็มี เกวียน500เล่ม และมีบริวาร อีกมากมาย มีอยู่คราวหนึ่ง ได้เดินทางไป ค้าขาย การเดินทางก็เดินทางไป ในทางทุรกันดารกลางทะเลทราย ก่อนออกเดินทางก็ เตรียมน้ำเตรียมฟืนเตรียมอาหารไปอย่างเพียงพอแล้วก็เดินทาง พ่อค้าจะ เดินทางในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันก็พักผ่อน เพราะว่ากลางวันนั้นแดดร้อนมาก เดินทางไปได้ หลายวันหลายคืน ในคืนสุดท้ายได้เดินทางไปในระยะทาง59โยชน์ เหลือระยะทางอีกประมาณ ไม่ถึงโยชน์ก็จะ หลุดพ้น ทะเลทรายและไปถึงที่ค้าขายแล้ว และก็มองเห็นยอดไม้เห็นบ้านเรือนอยู่ลำไรอยู่ไกลๆ ในคืนสุดท้ายพ่อค้า ก็จึงให้บริวารนั้นทิ้งปืน ทิ้งน้ำให้หมด เพื่อที่การเดินทางจะได้เร็วขึ้น แล้วก็เดินทางกันต่อไป ปรากฏว่าในคืนสุดท้าย ทั้งพ่อค้าเกวียนทั้งบริวารก็หลับไหลกันหมด คนนำทางที่นำทางมาก็หลับซะอีก ปรากฏว่า โคไม่มี คนบังคับคนนำ ก็วกกลับไป อยู่กลางทะเลทรายเหมือนเดิม เดินบกเดินบนอยู่ในกลางทะเลทราย พอเช้าขึ้นมา หัวหน้าพ่อค้า เห็นอย่างนั้นแล้วก็ตกใจว่า เราหลงทางเสียแล้ว ก็เดือดร้อนเพราะว่าน้ำไม่มีกินฟืนไม่มีหุงข้าว ว่าทางที่ดีที่สุดก็ต้อง เอาตัวให้รอดให้ได้ ก็ไปหาแหล่งน้ำ ปรากฏว่าหาอยู่ นานเท่านาน หัวหน้าพ่อค้า ก็ไปเห็นกอหญ้ากลางทะเลทราย ที่ขึ้นอยู่กอหนึ่ง ก็รู้ได้ทันทีว่า ใต้กอหญ้าจะต้องมีแหล่งน้ำก็ให้ลูกน้องให้บริวารขุดลงไปลึกประมาณ60ศอก ปรากฏว่าพอถึง60ศอกแล้วไปโดนแผ่นหิน ลูกน้องบริวารก็ท้อที่จะขุด เพราะว่าไปเจอแผ่นหิน หัวหน้าพ่อค้า ก็ลองไปดู แล้วโอ้โหแน่แผ่นหินก็รู้ได้ทันทีว่าใต้แผ่นหินนั้นมีน้ำ จึงบอกให้บริวารบอกให้ลูกน้อง หาของมาทุบแผ่นหิน เมื่อทุบได้สักพักหนึ่งแผ่นหินก็แตกและน้ำก็พุ่งขึ้น ทั้งพ่อค้าทั้งบริวาร ทั้งโคก็ได้ดื่มน้ำ หุงข้าวกิน แล้วก็เดินทางไปค้าขาย เมื่อค้าขายเสร็จแล้วก็กลับ บ้านโดยสวัสดิภาพ ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความไม่ท้อถอยของพ่อค้า จึงรอดตายจาก การอดน้ำกลางทะเลทรายมาได้ หัวหน้าพ่อค้าในชาติสุดท้ายก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนบริวารของพ่อค้า ในชาติสุดท้ายก็ มาเป็นภิกษุ ในพระพุทธศาสนา ชาดกเรื่องนี้ ให้คติของชีวิตว่า ถ้าการดำเนินชีวิตไม่ท้อไม่ถอย และมีความมุ่งมั่นพยายาม ที่สุดชีวิต ก็จะอยู่รอดปลอดภัยมาได้นั่นเอง ด้วย ความเพียร ด้วยปัญญาในการดำเนินชีวิต อาตมาภาพนำชาดกเรื่องนี้มาเจริญพรให้ญาติโยม ได้เป็นแบบเป็นอย่างในการดำเนินชีวิตเจริญพร